มาครับมาดู รถพี่เป้ต่อครับผม อนัสนัย จิก้าสีเหลือบ แม่ สุดจัดเลย วันนี้ได้ดูกัน เต็มอิ่มเต็มหน่วมแน่นอนครับ คลิปนี้ นี่เป็นไง สีเหลือบ สุดจัด จัดทรง สมชายเทอร์โบครับ สุด สุดจริงคันนี้ สมชายเทอร์โบ บ้านหลวงช็อปชื่อนี้ไม่มีเสีย แม่ สอสมบัติ สมชายเทอร์โบ โอ้ย สุดจริงครับคันนี้ ตัวจี๊ดเลย ตัวจี๊ดของบ้านเลยครับ เคซี่บัสไทยแลนด์ ในเฟิร์สกระดึบกระดึบ เอ่อ ถ้าอยากได้เอ่อ ใครสนใจสติกเกอร์เคซี่บัสไทยแลนด์นะครับ เอ่อ ติดต่อได้ครับผม ที่ ที่เฟิร์สครับ เฟซชื่อนายเฟิร์สเคซี่บัสกระดึบกระดึบนะครับหรือว่าที่เพจเคซี่บัสไทยแลนด์ครับผม สทโอ๊ค อนัสนัย แหมสุดจัดเลย มาดูสีเหลืองครับโดนแดดแล้วจะเป็นไง มุมไหนก็หล่อครับคันนี้ โอ้โห หล่อเต็มพิกัด สุดจริง สีเหลืองนี่น่าจะคันเดียวในปราจีนนะผมว่า เนี่ยบ้านเดียวเลย คันเดียวที่ทำสีเหลืองในปราจีนเลย สีเหลือบหรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ บางคนก็เรียกสีเหลือบ บางคนก็เรียกสีเอฟเฟกต์ ไม่ผิดกติกาครับเรียกยังไงก็ได้เหมือนกันครับ นะครับ สุดจริง รอไฟ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นครับแล้วก็ แอล อี ดี หนึ่งชั้น อนัสนัย สทโอ๊ค เคซี่บัสไทยแลนด์ สุดจัดคันนี้ แล้วก็เรื่อง remap ผมว่า โซนปราจีน ไม่มีคนใครไม่รู้จักพลาด คนนี้ ช่างช้าง ช่างช้างช่างต่าย วัตถุไปไว อันนี้โจร คันนี้ ช่างต่ายครับช่างต่ายเซอร์วิส พี่น้องครับมอบวิชาให้กัน เอ่อเรื่อง ถ้าใครสนใจอยากจะ remap นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซช่าง ช่างช้างกับช่างต่ายใต้คลิปนี้ครับผม เผื่อใครสนใจอยากจะ remap หรือว่า รถมีปัญหาโค้ชโชว์หรือว่าต่างๆนานา แก้ปัญหาอย่างไร ต้อง ช่างต่ายกับช่างช้างครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ช่างช้างกับช่างต่ายไว้ในคลิปนี้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะ remap เบิ้ลตัดระเบิด ติดต่อได้ครับ เฟซช่างช้างก็ช่างช้างวักครับผม แล้วก็ แต่เฟซช่างต่ายผมไม่แน่ใจครับเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษครับผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับ ก็ แล้วก็ฝากไปยัง ทีมงานออนสไนครับผมแล้วก็ ใครสนใจที่จะ เรียกใช้บริการครับ รับจ้างวิ่งดินลูกรังหรือว่าดินหินทรายครับติดต่อมาได้ครับผมทีมงานออนสไน เอาครับเหลือเต้าลูกครับ ดูครับผม นี่เสียงเป็นไง สีเหลือบ โอ้โหเพิ่งแหลบลายเนี่ย โอ้โหฮะ สองฝั่งปะเนี่ย โอ้สองนู้นด้วย หกปากห้ามาโป โอ้โห สุดจริง ดูลายด้านหลังครับ ในฝั่งนี้ไม่เห็นนะครับเนี่ยต้องดูนี้ครับ โจ๊กเกอร์ โอ้โห กระได้ชุดลูกใบครับ ตั้งแต่ แม่ยันลูกเลย ชุดลูกใบครับ แล้วก็ ติดอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับแผงข้างอลูมิเนียม แผงข้างเลส ดูสวยเหมือนกัน มาดู ตักใส่ตัวลูกครับผม เน็กเจน ขับโดยคนเดิมครับ พี่ก้าอาสาประเพลิน โอ้โห ขยมที่สะเทือนครับพี่น้อง ดูเจ้าแคท เน็กเจนกันหน่อย ให้ดูหลายๆมุม หลายๆการทำงานของ การอยู่ในบ่อทรายแบบนี้นะครับ เสียงเขานี่ฟืดฟันจริงเลยนะ เสียงเขาฟืดฟันฟืดฟันฟืดฟันมากเลย ชอบจริงๆเลย ดูครับ โอ้โห สวยจริงคันนี้ หรือว่าไม่ธรรมดาครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสิบล้อกันต่อดีกว่า นี่ครับ ผมว่า สีเหลือบเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ผมว่า ลิตรหนึ่งก็ โอ้แพงพอสมควรนะ ลิตรหนึ่งนี่แพงนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ เออ ดูดิครับ ทางนี้เป็นสีน้ำเงิน ผมมองทางนู้นก็จะเป็น เห็นว่ามันเปลี่ยนสีครับเห็นไหมมันเปลี่ยนสีเราเดินมาแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงบ้างครับคันนี้ สุดไหม อยากฟังเสียงเมื่อตัดจังเลยอ่ะ โอ้โห รถสุดจริงคันนี้ สุดจริง ยอมรับเลย มองมุมไหนก็ สะดุดตาครับคันนี้ หรือว่า สุดในอีกแบบหนึ่ง มองแล้วสะดุดตา แหมมี พี่ทินด้วยนะ พี่ทิน พี่ทินครับอันนี้พี่ทินช่องพี่ทินมานะครับกนิกาจ้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกนิกาทักแล้วนะครับ บายทินบัณฑิต เปลี่ยนเป็นชื่อแล้วนะครับกนิกาทักบายทินทบัณฑิต พี่ทินก็เคยมา ถ่ายรถบ้านนี้เหมือนกันนะออนนัสนัย มาถ่ายตอน วิ่งลูกช่วงวิ่งลูกรังนะปีที่แล้ว ไม่แน่ใจนะครับปีที่แล้วอ้าวใช่ใช่ปีที่แล้ว มาถ่ายตอนวิ่งลูกรังปีที่แล้วนะครับ โอ้โหมองมุมไหนก็เผินครับคันนี้ โจ๊กเกอร์ ห้ามาปูหกปากสี่นิ้วครึ่ง ดูมุมนี้ครับ โอ้ย จะหล่อไปไหนลูกเพ่ สุดคักสุดแน่แถวบ้านนี่ แหมสุดจริงครับ อ่า Giga สายสิบล้อ เล่นอีซูต้อง ต้องแปลงครับ ไม่แปลงอยู่ยาก ดูนะครับ เรื่องของราวไฟ ก็จะ เป็นของน้าสมชายครับ สมชายเทอร์โบบ้านหลวง น้าสมชายจัดให้หมดเลย ทั้ง อะไรต่างๆร้านสมชาย เรื่องมาฟุนมาฟุนก็ สมชายครับจัดให้หมด อยากได้แบบไหนบอก ร้านร้านสมชายนี่น่าจะดัง โอ้ร้านดังระดับ ต้นๆของประเทศเลยนะ ร้านน้าสมชายนะ ร้านดังระดับต้นต้นๆของประเทศ สุดจริงอันนี้ร้านนี้สุดจริงยอมรับเลย ส่งงานแต่ละคันนี่โอ้สุดยอด สุดยอดมาก หายครับดูครับ ใกล้เต็มหรือยังเนี่ยอยากฟังเสียงมันตัดจังเลยคันนี้ ว่าจะเป็นยังไง โอ้มองเผินๆก็หล่อครับคันนี้ สุดจริง เป็นสิบน็อตครับอันนี้ตัวใหม่นะ ตัวใหม่สิบน็อต อ่ะดูครับ ดูครับออกบ่อแล้วครับ ตัดหน่อยตัดหน่อย ดูครับไปแล้วครับ สุดยอด ไปแล้วครับ ฟังไปฟังเสียงกันครับ โจ๊กเกอร์ไปแล้วครับโจ๊กเกอร์ ไปแล้วครับผม โจ๊กเกอร์เราไปแล้วครับ ไปฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงโนฮะครับ ดูครับ ลงทุนวิ่งตามนะครับคลิปนี้ เป้กล้องตัดหน่อยกล้องตัดหน่อย กล้องตัด <laughs> ไปแล้วครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม ดูกันต่อไปครับ